ครับสวัสด
โอ้คือยังพอี
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหน่อยเด้อ
อู้
หลังจากมาแต่ตลาดแล้ว
คนตกแดดออกอะไร
ก็ฝนตกเนาะทุกคน
ไม่เล่นโยกไก่ค่ะ
จ้ะ
แม่
ไปตลาดเอียงก่อนน้องรัดว่าปีวะไปตลาดว่าปีเนาะไปซื้
เอออย่างดอก แต่ยังมาไปตลาด
อซีนหมูสิเฮ็ดแกงเผ็ดกินมื้อแดงเดี่ยงส่ง
แกงเผ็ดแกงพะแนงหมู
สิแกงเผ็ดแล้วก็สิหุงข้าวเจ้าเนาะตอนนี้
เอาอะใส่เด็กก็เลยไปแพ้
สองหนุ่มเพิ่นก็มาฮอดเด้อพี่น้องใช้ของฝากหั้นได้หยังมาแหน่ นี่ไข่เบิ่งน้องรัด
โอ้ยผมว่าจับเลย
เบิ่ง
ไปเอง
มันนั่นนะมีแต่โนซื่อ
ถือเบิ่งข่อยสิไข่นี่
มีแต่หนู
มีแต่หนู
อืม
ใช้ว่าแล่นตัวบักใหญ่มัน
ก็ หอกคุณอย่างอยู่เล่นบ่
เบิด
เล่น
โอ
กินแล้ว
้
ๆแล่นโอ้เบิดเลยเด้
เพิ่นได้อันนั้นเนาะพี่น้อง
ใช่ คือ
อู้หนู
ออก
กันแน่กันแน่
เออเป็นอย่างไว้
นี่
มีอะไรเลย
เอาออกจากกระทุงค่ะ
ปลาเราอย่างไว้
มีตับมีตับอีก
หนูวาย
อันนั้นก้อยลาว
เออแล้วมันก็ตกใส่จอกอันนี้มัน
ลาวโอ้
กิน
มีข่าวเว้ยแต่ก็อีหยังนี่ตีนอีหยังนี่
กินได้
แล่น <laughs> แต่เหลือแต่ตีน
แล่น <laughs> นี่ตีน
เอามาฝากเอามาฝากเลย
เบิดเท่านี้แหละพี่น้องแล้วก็อีหยังนี่
เดี๋ยวตีนช่องน้ำตีนก็เอาไป
สองตีนเนี่ย
เด้ตีน
ไปโอ๊ต
จะอยากเฮ็ดกิน
มันพี่น้อง โอ้อันนี้โตอีหยังหนู
ครัวหนูค่ะ
โอ้ นี่โอ้
ใช้ใบโยกหัวไปเลย
หัวหรือว่าผัดเผ็ดเนาะ นี่แหละพี่น้องเพิ่นมาเดี๋ยวไป2-3มื้อมื้อที่3 มา
3 มื้อ 2 คืน
มานี่ละเช้าว่าสิเมื่อก่อน
แบตดับหรือแบตเบิด
เช้าว่าสิเมื่อก่อนได้กินอยู่ของหวาน
เอาสิเมื่อมื้ออื่น โอ้ข่าวดี
มิ้นข่อยมิ้นค่ะ
นะ
มันอยู่ในกระทุงมันเอาออก
ดีแต่ว่าเราอันนี้ไว้เนาะ
เราอย่าง
จากกระทุงไปไว้อยู่นี่นะ
เดี๋ยวป้าหันเอาไปนะโอ้
เราย่างไว้ เดี๋ยวซะหน่อยสิเอาอันนั้นไปล้างก่อนเนาะพี่น้องสิเฮ็ดแกงเผ็ดไว้แล้วก็หุงข้าวไปเลยเนาะ
ก่อนอื่นก็คือหุงข้าวไว้ก่อน
ค่ำแล้ว 3-4 โมงแล้ว
ฝนตกพี่น้อง
บ่ได้มาเขาจะบอก
มา
มา
เป็นหุงข้าว
พวกหนุ่มๆเพิ่นสิเฮ็ด
นึ่งข้าวก่อนมันจะหุง
ผัดเผ็ดผัดเพิดบ่จักแล้วพวกเพิ่นดอก <laughs> น้องนัดบ่กินแม่นดอก
ขัวบ่อืม
อย่างเฮิงกบบ่หลอกนั่งยังบ่กิน
ข้อยกินอยู่แต่ว่า กินได้บ่ได้ 2-3 คำป้าบรรยากาศเนาะพี่น้องมื้ออื่นซะหน่อยก็สิได้กลับแล้วเด้อพี่น้อง ฝนตกเนาะ ฝนตกแย่ๆล้างมือก่อนเฮ้ย สิเฮ็ดแกงเผ็ดสู่ ไอซีเบาโอ้ยไอซีว่ะไอแซงเบาอยู่กินเนาะทุกคนนี่เฮาไหลอันนี้มา
โอ้แต่ก่อนไปกินแล้ว
ข้าวเจ้าก็สิหุงไว้ สิเฮ็ดแกงเผ็ดจ้าของที่เฮาซื้อมาจะได้ก็ขอบคุณพี่โตเด้อที่ support เนาะ ทำอิฐพี่เพิ่นให้ไปซื้อหมูปิ้งหมูนั่นแหละซื้อซี้นมาปิ้งแต่ว่าซะหน่อยสิเฮ็ดแกงเผ็ดเอาคิดอยากเนาะ เดี๋ยวเราล้างผักอิหยังก่อนเด้อพี่น้อง ออกมาไว้อู้เสียงฝาฮ้อง
กินข้าวกันเนาะ
น
ข้าวเลยต้องหุงข้าวี่ไว้
ผู้สาวหนึ่งเขา
หมดเจ้ามันดังไฟบ่เป็นขอดังเทื่อเดียวก็ติดโลดนี่
สาวหลัด น่ะเห็นบ่คันได้เว้าฮะ
แท
เอ้ อจะสิ้นเฮ้ยจะล่างเป็นขอเห็นสามเทื่อจังติดพี่น้อง
แต่อีตูนซะหน่อยพี่น้องเอ้
จนสิว่าบ่กินดอกเขามันดังยากหลาย
ย
บัดต้องนัดดังบาทเดียวติด
ดังไฟก็ยากไปหาใบยะนางก็บ่เห็น
เออ
ซะหน่อย
มีแต่แนว
แต่อีตูนเฮ้ย ฝนก็ตกแห้งเลยนี่น่ะ
ปลาฝนกระตกแล้วพี่น้อง
สิได้กินอยู่บ่กุ้งทำมื้อแลง
เออเนาะถามไอ้สิไอ้นั่นเบิ่งค่ะ
บ่กิน เอากุ้งได้มื้อแลงนี่พี่น้องเอ้ย
มื้อแรกเราสิไปเอากุ้งเนาะทุกคน
น้องกาซีหนึ่งข้าวก็
นี่ เดี๋ยวซะหน่อยสิซอยบักแข้ง
หมอเครื่องบินไว้ก่อนสนะ
เอ้ยบักเขือแล้วก็ล้าง ผักที่เราสิใส่เนาะ
พาดมือคือดูมาเพิ่นเบิ่งได้ค่ะ
หมดไปหมด
ปิดเด้อโทรศัพท์คือเนี่ย
โอ้ขอปิดโหมดเครื่องบินแต่ทำอิด
ขอ
ปิดแล้วบ่
ปิดแล้ว
ผมคอยบ่ได้ปิดนะ
เดี๋ยวให้น้องดัดหนึ่งเขากันเนาะพี่น้อง
จะอยากปิดก็ปิดเลยนะ
หรือเขาอะไรเขาจะหุงเขาใส่ขวดเอา
เออ หุงแบบดั้งเดิมเด้ เฮาบ่มีหมอเนาะทุกคนเฮาก็สิหุงใส่
ผมเป็นสอบแบบเลยนะ
อันนั้นหวดเอา เพื่อซะหน่อยสิ
เมื่อยม้อยพี่น้องเมื่อยม้อย
อู้ หมานเนาะ <laughs> จะจอย
เมื่อยแห้งดี
ไปสองมือสองคืนเนาะ นี่เฮาสิใส่มันฝรั่งนำเนาะทุกคน
เมื่อยนะ อุ้ย ก็มา
ล้างผักก่อน มาตัดผ่ามาตอนนี้พี่น้อง สาวน้อยก็เตรียม มะเขือแล้วก็ มันฝรั่งค่ะ พริกแกงเฮาบ่มีสาวน้อยก็เลยเฮ็ดเองเนาะทุกคนเอาบักพริกแห้งแล้วก็เทียม หอมแดงแล้วก็ ตะไคร้สิตำพริกแกงเนาะ ที่เฮาสิเฮ็ด ผัดเผ็ดโอ้เผ็ดอันแกงเผ็ดเฮาบ่มีเฮาก็เลยเฮ็ดจั่งซี้เอา อันนี้ก็สิเป็นโหระพาบักถั่วแล้วก็พริกแดงเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนส่วนประกอบสาวน้อยเตรียมไว้แล้วเด้อ สาวน้อยสิมาซอยซี้นหมูอันนี้เป็นเนื้อหมูโลนึงเนาะ ที่ตลาดไปซื้ออยู่ตลาดเมืองบาปีจ้า ก็บ่มีหยังหลายเนาะส่วนประกอบแกงเผ็ด เป็นครั้งแรกเด้นี่สิเฮ็ดนี่พี่น้อง นี่เราปาดบักเขือแช่กับน้ำเกลือเนาะมันจั่งบ่ดำเวลาเราเอาไปแกง อันนี้เป็นมันฝรั่งหรือว่ามันกะละแต <laughs> เขาเจ้าเอิ้นอยู่นี่มันกะละแตเขาว่า น้องรัดเพิ่นงงว่ามันอิหยังมันกะละแต เราใส่น้ำเกลือหน่อยหนึ่งเนาะทุกคน เดี๋ยวเราสิมาตำเครื่องก่อนเด้อเครื่อง บักพริกที่เราสิเฮ็ดน้ำแกงมันเนาะหามันน้ำยามันก็สิมีพริกแห้งแล้วก็สิตำบักพริกสดใส่นำ ตอนนี้ข้าวเราก็จะสุกแล้วค่ะ นี่ ข้าวสุกแล้วก็สิหุงข้าวเจ้าต่อเนาะพี่น้อง ข้าวดิข้าวเจ้าของรัฐเพิ่นมาล้างเรียบร้อยแล้ว
กินขยะ
ซื้อเลขก็บ่ถูกเนาะ
เศร้าเลย
ฟันซื้อเลขก็บ่ถูกซื้อ09บ่
ซื้อเด็กบ่ปี
ซื้อ90มันออก09บ่
เออ
ซื้อบ่ปีเนาะ
ซื้อเด็กบ่ปีน
เดี๋ยวซะหน่อยตำบักพริก ก่อนเด้อพี่น้องตำบักพริกเฮ็ด แกงเผ็ดก่อน นี่ตานผ่ามาตอนนี้จ้าน้องดัดเพิ่นก็ซอยซีน
เทคสองพี่น้อง
ป้าสีหมูค่ะ คือสิหลายแท้เฮ้ย
เออได้ได้โหล
อันนี้เฮาสิเฮ็ดแบบเฮ็ดหลอดเนาะ
เฮ็ดแห้งไว้พี่น้อง
เฮ็ดแห้งไว้ไว้กิน นี่ทุกคนตอนนี้ ถ้าหน่อยตำเครื่องเคียงมันเนาะบ่อยากแตกปานใดเด้อเพราะว่ามันเป็นโคกอันนี้มันเหมือน
พวกอันนี้
เฮาสิเอามา
เมินมันตำบ่ได้
เฮ็ดน้ำแกงเผ็ดน้ำหนามันเนาะทุกคนนี่ก็เป็น สิมี มันฝรั่งบักเขือเนาะบักแขกเอ้ยบักแขกบ่มี ที่จริงก็มีบักแขกนะเฮาบ่ได้ซื้อใส่แต่บักถั่วเนาะ
บ่มักแข็งแน่ค่ะ
แม่นตอนนี้ก็ฝนตกหนาวหนาวพี่น้อง
โอ้ยสิอาบน้ำได้อีบ่คะมื้อแลง
ลมมาเด้ คือสิบ่ได้อาบติเบิ่งทรงนี้เนาะ
หนาวเลยเด้นี่น่ะ
มันหนาว
เว้าบ่ได้บัดหาอาบเดี๋ยวมันอุ่นน่ะ
เนาะ
เนาะ
เดี๋ยวจักหน่อยเฮาสิหุงข้าวเนาะพี่น้องเฮาหุงข้าวสุกแล้ว
ตอนนี้ยังต้มหน่อไม้อยู่พี่น้อง
เฮาต้มหน่อไม้ก่อนเนาะ
ให้มันจืด
เครื่องเคียงเฮาเตรียมเรียบร้อยแล้วจ้าเดี๋ยวสิท่าเบิ่งว่าสิแซ่บหรือสิบ่แซ่บ
<laughs>
<laughs> เป็นครั้งแรกนี่ก็สิเฮ็ดให้กิน
สิแล่นหรือบ่แล่นพี่น้อง
ชิมนำกันเด้อชิมซอยกัน
เออ
เฮ็ดนำกันสองสาว
ข้อยก็ เคยเฮ็ดอยู่แต่ยังน้อย
เออ
<laughs> แต่ยังน้อยผัดว่า
เดี๋ยวจักหน่อยเฮาสิเฮ็ดเนาะถ้าหุงข้าวเจ้าสุกก่อน เฮาจั่งเฮ็ดกินเนาะพี่น้อง อู้แซ่บๆนำกันเด้อจ้าเอาไปใส่เด้อสูตรนี้
เออ
สูตรบ่ตายตัว <laughs> สองผัวเมียเพิ่น ตากศอกตากศีลตากศีลคู่อีกได้ <laughs> โอ้
โอ้ย
ย จุ่มมั่วอีกนะจุ่มมั่ว
เออ บ่เห็นกล่องแล้วบ่เฮ็ดซะเว้ยเอ
บ่ได้มัว้
ย
บ่ได้มัวอะไรมึงเด้
ย่างศีลไปกินเนาะพี่น้อง
แช่ตู้เย็นเมียนยัง
เฮาบ่มีตู้เย็นเฮาก็ต้องเฮ็ดจังซี่พี่น้อง
มาบาดนี้
นั่นกินกระต่ายกับห้อยเอาเบิ่ง
ข้าวเจ้าเฮา ว้าวสุกแล้วหมอกถือกล้องบัดนี้
นี่
มันเป็นยังกินกระต่ายกับหอย
สุกแล้วบ่ อ้าวสิปรุง
วัวพายุเข้ากินกระต่ายกับห้อย
เอาเจ้าเฮ็ดของเจ้าเลยจ้ะนะ
โอ้มือได้นี่แดดตลอด
ตากล้อง
นี่ยังว่าวันนี้ก็กินแต่กระต่ายก็ใส่แช่ตู้เมียนวันนี้
ปรุงมาใส่
โอ้ยดังแท้เนาะอยู่กะลางก็ได้
วันนี้มันแดดๆมีหน้ามีไห้น้ำหน้าก็นำกระต่ายกับห้อยมันกินหวาน
ห่วยเสียงลงเด้ออยู่กะลางกะ
ไม่ใช่ แม่ฝาก
อย่าปากอย่าปาก
เจ้ามาแล้วหมอไฟ
เดี๋ยวเฮาสิปรุงของก่อนเนาะ
หมอแบงเลย
เออบ่มีน้ำมันเนาะค่ะ
เอ๊
งานเบิดบ่
ยาขัวใส่กะทิเอา
แบกสิดับ
เออได้อยู่ได้อยู่
ขัวใส่กะทิ ปรุงผีที่สาว
ฮะ พี่บอ
เออแถวนี้นี่นะอยู่ปลายนี่ก็ได้ อันนี้มันต้อง
โอ้ยหนักเลย
เดี๋ยวบอก เออ
มาบาด
แรงไปถึงแรงคอยเลย
เด้แสงข่อยลืม
เราจะมาเริ่มกันเลยทุกคน จ้องขออยู่ใช่ป่ะเฮ้ย
จักแล้วนี่
ยังก็ข่อยลงเลย
อันนี้บ่
สีแดงยัง
นี่ในนี่บ่
เอาเลย
ผู้เฮ้ยอยู่ผู้
แดงบัว
เจ้าหันเอาไป
มีแดงบัว
ไม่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 
มีที่นี่บ่โอ้โหแดงเขาต้องมัวกูเละข่อย
ปมก่อน
เอาออกก่อนพี่น้อง
ลืมเด้
เบิ่งเครื่องซะหน่อยเพิ่นก็เฮ็ดไว้แต่แซ่บแต่ว่าพี่น้องนี่
ที่ปิดหน้าดำ
ผัด
ซี้นหมูก็อยู่หัว
แกงเผ็ดหมูป่าพี่น้อง
มันดังแห้งบ่
สิใส่
เอ้าพวกเจ้าก็เปิดอันนี้ไว้เลย
โอ้
เออ
จะได้มันโทนเดี๋ยวบ่มีการหมออีกได้หมอแดง
เอากะทิลงไป อันนี้ก่อนเนาะพี่น้องหน่อยหนึง
เวลาไปแล้ว
เพราะว่าเราบ่มีน้ำมันหมู นี่เครื่องเคียงเรา
ไปปักสิ
ได้คน
นี่เด้
หม้อเรามันบางเด้
นี่เกี่ยวกับ
ใช่นะ
อู้เป็นตาเผ็ดเว้ยเฮ้ย
ได้
ในกระเป๋าอยู่
ฮะ
เอานี่ไปคั่วก่อนนะคะ
ใช้กระเป๋า
คั่วใส่กับกะทิป้าหอมอะลิ
อยู่ใช้กระเป๋า
เนาะ คือน้ำแกงกับปุ้น
อืม
เตียงอยู่ดุม
ใครอยู่กูถึงระเบิดป่ะ เบิดเอาอันนั้นนี่ ฮะ เอาจกเอาหัว จกเอาใส่สารในกระเป๋าอันนี้นี่
ใบขี้หูดเด้อบ่อันนี้ใส่กันบ่
ได้
จะน้อย
ถ้าใส่น้ำมันหมูหนามันสีแดงเนาะ
แม่ใส่ใบขี้หูข่อย
ละอยู่เทิงพูน
แน่กดราคาเดียว
เนาะให้มันหอนไว้ ใบขี้หูดหมูก็แยกกิ่งมาให้โลด คือน้ำแกงกระปุ้นเลย
โอ้หอมเนาะ
คือน้ำแกงกระปุ้นเลย
ถ้าเจียวนี่มันหอมก่อนเนาะพี่น้อง
แล้วก็หมูลงขัว
นี่หมูเขาคือได้แท้
เออได้หั่นแหละ
ดำ
แซ่บ
เอาขาวป้าหอมมัน
แกงเผ็ด ข้าวจะใส่น้ำอยู่บ่แม่
หืม
ค่ะ ไม่ใส่ก็ได้นะ
บ่เขาบ่ได้ใส่ค่ะ
ตาน้ำมันสดก็ได้เนาะ
นี่ จะหน่อยให้ขัวหมูมัน
มันโหด
หมาดๆก่อนเราจั่งสิเอากะทิลงอีกแล้วก็เอาน้ำใส่
ต้มไว้ตุ๋นไว้พี่น้องเฮ็ดซี้นไปเปื่อย
บ่ได้ยากเนาะทุกคนแกงเผ็ด
โอ้เจ้าของชีหมักเนาะ
ว้าย
กินแสบกินเป็น
เย้ย่องข่อยเด้คงอยากกินข้าวเนาะ
<laughs> เสียงหัวเพิ่น
เพื่อนก็ว่าโยเพื่อนก็ว่าโยเนาะ
หัวได้น้อยจะได้บ่
โยมันกินแซ่บแซ่บ
บ่เป็นเว้ยก็คือ
เสียงหัวน้อยๆ
บ่คำซีกับห้องขาพี่น้องจะได้จะมาเป็น
เฮ็ดอยู่อ่ะเดี๋ยว
เสิร์งงัว
จะไปเรื่องงัวแหละ
เอาแล
เป่าเมื่อใด้เท่านั้นเป่าเมื่อใด
วเขาว่า
ยังว่าลายมือเลยจะหน่อยมา
เป็นทิพย์แล้วพี่น้อง
มานี่ได้ประมาณ4
เอ้ยทิศหนึ่งเขามาวันที่4
โอ้ยที่จะเด
เจ้ามาน้ำลังผู้ข่อยจักมือ
มันนี่ก็ที่ 11
ว่าเฮามาวันที่ห้า
ที่ 4ขอแหงจือ
ที่หก ที่หกเฮ้ย
ที่ 4โอ๊ยไปเบิ่งโหลดในคลิปหันไป เถียง
สี่ในสาย
ขอแหงนับมือนับบ้านอยากเมื่อ น่ะเห็นบ่
บ่แม่นที่หกบ่
เจ้าของสี่ของขาดเนาะ
ที่หกมาที่เจ็ดใส่บาทเด
ยังว่าลายมือ้เลยเฮ้ย
บ่นาที่
ไปคือกันแหละ
4เฮ้ย
หาคือ
เมื่อนี้ก็มับเลยนี่
7มื้อแดงนี่
นั่นแหละ
เออ
เป็นได้ ยังมาเอาบ่พอยังสอดเจ็ดเลย
7แล
ยังสิฮอด้เจ็ด
ว7
เฮาอันเจ็ดแปดเฮาฮะ
ว่า
บ่เจ้ามาก
เขามาวันที่3เขามาวันที่3มื้อนี้
เฮามาที่หกเฮ้ย
ที่ 11
แม่นซั่นบ่
เออเฮามาก่อนมื้อใส่บาตร
ไอ้แสงมาจักมื้อด่ะ
8มื้อนี้
ไอ้แซงมาสองสามมื้อพู้สองสามมื้อ
เฮามาจากมือจังเข้าเข้าจังมา ประมาณสองบ่หรือสาม
โอ้เขามา
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในคลิปก็ฮู้ดอก
เออเขามาขึ้นทบิดเขานอนนี่บ่
ถ้าให้มันหดก่อนพี่น้อง
ขึ้นที่สองเลย
ช่องเขาไปนอนนอนบง
เอาพัดก่อนให้มันหอมๆนี่เห็นบ่พี่น้อง
เขามาแต่นอนบง
บ่กินออกมาแล้ว
มันเป็นกระพุ้นเนาะ
บ่
แซ่บๆกินกับข้าวเจ้าเนาะพี่น้อง
เขานอนอยู่ในคืนเดียวบ่เขาจึงไป กันบง
เอาใส่เลยเนาะ
ใช่เลย
เดี๋ยวเอากะทิใส่เลย
ตูนมันไหวก็ได้
<coughs> น
เขามามือทับิดเขานอนนี่
ี่พี่น้องอุ้ย
แต่มืออื่นมา
หิวข้าวหิวข้าว
เอามาวันที่สาม
ต่างขวดมันใส่น้ำ
เออ
ว่าแล้วเฮ้ย
ที่สามตื่นมาก็เป็น มานอนนี่
ป้าคือสิมันคักเนาะ
ถ้าเรามาวันที่ห้า
มันแบบจะหยานบ่มัน
เอาผัดสีนสุกแล้วก็
ที่ 11
เดี๋ยวสิ ให้มันฟดแล้วจักหน่อยเราก็สิเอานี้
ตุนน้ำ
มานับ
ลงเลย
อืม
ทั้งมือมาหกมือพอนี่
แล้วก็สิเติมน้ำแล้วเราก็อัดฝาไว้ปรุง ก็สิมีหน่อไม้เนาะพี่น้อง หน่อไม้บักเขือแล้วก็อันนี้โอ้คือสิหลายแท้บ่
อิหยังก็เอิ้นอิหยังก็
แกงเผ็ด
แกงเผ็ด
เขาคือเฮ็ดแนวนั้น
เฮ้ยเอ้า
คือบ่เฮ็ด
จะเคยเฮ็ดจะเคยเฮ็ดจั่งใด
กินกับข้าวปุ้นก็แซ่บแม่นเนาะ
อืม
แม่น
มันคือแกงข้าวปุ้นเลย
นี่อันนี้เราใส่บักพริกโหลดนำเนาะทุกคน
เขาเคยเฮ็ดให้กินอยู่บ่
บ่เจ้าบ่มักข้อยก็เลยบ่ได้เฮ็ด
เอาบ่
ยามเบิ่งก็
ยามเบิ่งกะ
อาริตาเคยซื้อมาอยู่แต่ว่าเจ้าบ่กิน ไอ้แซงเพิ่นบ่มักพวกแกงพวกอิหยัง เพิ่นว่าแต่แกงเห็ด
มักแต่ต้ม ก้อย
อันไหนคนบ้านนอกไปอยู่ในเมืองซื่อซะแหละ
ปลาทูก็ยังบ่กินนะ
ผู้ เขาแฮ่งแซ่บเพิ่นบ่แซ่บบ่คือหมู่
แซงเรามัก
เลามักก้อยลาบเนาะ
แกงเห็ด
แดงไปจังซั่นเนาะขัวหนู ปนกบไปซั่นเรามั
คันว่าโยเฮ็ดน่ะมักเบิดนะ
กกินแนวข่อยเฮ็ด
จะก็ไปเอาก็มาโยซะ
เออ
เอาว่าสิผูกแขนให้นี่เอา
เอาทุกน้ำให้แหน่หั่นไอ้แสง
น้ำมันมันบ่
<laughs> เออ
ป้าเป็นตาแซ่บสิเห็นบอกว่าเฮ็ดหน่อยได้นี่จะเต็มเครื่องหม้อนี่
บ่กินขนู เยี่ยมไปโยเฮา
ไปโยนทิม
เอาลงไปพักยาวเฮา
บ่แล้วเราก็กินตัวนี้แล้ว
แซ่บ
ผู้บ่าวกินขั่วหนู
บ่แม่นผู้บ่าวขัวแมวเนาะ
น้ำบ่แดงซื่อๆเนาะ
แม่นมันเพราะว่าเราบ่มีบักพริกแกงเนาะพี่น้องเราเฮ็ดเอาเอง
โอ้ต้องทาให้พวกอันนี้สุกอีกบ่พวกอันมาก
อืม
เออ
อัน
แล้วก็ยังสิมาปรุง หอมแม่นบ่ น่ะ
คือกินน้ำข้าวปุ้นเนาะ
แกงเผ็ดเด้พ่อบ่เคยน่ะ
พอแล้ว มันฟด
จักหน่อย
เออสร้างสิเฮ็ดเนาะ
มันสิออกจากบักเขือหยังอีก มาบัดนี้พี่น้อง
สวัสดีครับคุณผู้ชม
ต้องนอนเข้าหา
ได้บ่
สุกแล้วบัดนี้
ต้านนี่ว่าอยู่
มาเบิ่งสาวน้อยเฮ็ดเด้อ
มี
ได้
ว้าว สุกแล้วสุกแล้วเบิ่งอันนั้น โตพอดีเปื่อย
เป็นก้านนี่อยู่
เป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้อง
นี่ก็คือมากองใหญ่นี่เลย
มา สาวน้อยสิซีมเบิ่งเด้อบัดนี้พี่น้อง
52เนี่ยบ่แม่น หาไปกันอยู่ที่
เออ 4-5,000 พอแล้วเอาสนั่นแล้วมายอด
น้ำตาลเพิ่นบ่เอา
แซ่บโอ้อยากให้ทุกคนมากินนำเด้พี่น้อง แซ่บอีหลี
เออเอาใส่กะทิกับสบู่
ไปถ้าไปกินพร้อมกันบัดนี้
เอ๊ะ หอนสอง
คลิปนี้สาวน้อยก็ เอาไว้ส่ำนี้เด้อเดี๋ยวเราสิถ่ายตอนเราสิกินอีกคลิปหนึ่งเด้อพี่น้อง
ตอนนั้น
จะได้ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจสาวน้อยแด่น้องรัฐเด้อจ้าฝากพี่น้อง
เออ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
เด้อ
ที่สำคัญเบิ่งโฆษณาฝากเบิ่งโฆษณาให้สาวน้อยเด
ใครอยาก้สนับสนุนสาวๆก็สามารถส่งมาแต่งได้หรือว่าเกมก็ได้เด้อ
อ แม่น ฝาก support สองสาวนี่เด้อพี่น้องพ้อกันใหม่สบายดีบ๊ายบาย
เบิดเนาะ
สุกแล้วสุกแล้ว